สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ถ่ายทอดบรรยากาศของ เซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นให้พี่น้องได้รับชมไปนำกันนะคะ จุดนี้เป็นการรอคิวซื้อขนมปังค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็มีการออกบูธขายขนมปังค่ะพี่น้องนะคะ คิวค่อนข้างจะยาว บางคนเพิ่นก็รับจ้างต่อคิว รับจ้างส่งนะคะ บรรยากาศของขอนแก่นเฮานะคะ หลังจากที่ได้รับวัคซีนกันค่อนข้างจะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่หลายแล้วนะคะ ขอนแก่นก็เริ่มกลับมาเปิด ห้างสรรพสินค้า นะคะ บรรยากาศเก่าๆเฮาก็เริ่มกลับมาเป็นปกติค่ะพี่น้องนะคะ